สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวสามช่าและพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับผม วันนี้เราจะมาเปลี่ยนป้ายปี5นะครับพี่มิตรสามช่านะครับผม อันนี้สามีภรรยาภรรยานะครับผม แสนสวยนะผู้สนับสนุน นี่บอสพลังธรรมชาตินะครับผมนี่พี่เอด้วยนะฮะ
สวัสดีครับ
นี่เดี๋ยวเอาไม่
สวัสดีครับ
นี่นะไอ้นั่นไอ้ลูกผมเองครับ
อันนี้สามช่าปี5ฝากด้วยนะครับ
อุ้ย
นี่ปี5ครับปีใหม่นี่
ฝากด้วยนะครับ
เปิดปี 5นะครับผม
ดันครับดันดันครับดัน
นี่กำลังเปลี่ยนป้ายครับรอ ท่านประธานมิตร แกะปี4ลงครับกำลังจะใส่ปี5อันนี้เมียเต็มปี5ขึ้นแล้ว
พี่มิตรอันนี้มาไม่ครบนะขาด
<laughs>
ขาด
ฮะ อันนี้ขาดบอสทำขาดมาฟ้าขาดนั่นเนี่ย มาเว้ย
นี่พี่
ในปี4ครับปลดปี4ลงฮะ
นี่ฟ้าทำมาขาดนั่นน่ะยางขาดด้วย
นี่พี่น้องท่านใดเจอทักได้ครับโบกได้เลยรถคันนี้นะฮะ มิตรสามช่านะครับ ขังอยู่ที่ เลยปั๊มเชลแสมดำขาออกกรุงเทพนะครับผมนะไปดักรอหน้าซอยได้เลยนะ
พี่เอกก็ตามนะ
ตอนแกจะออกทำงานประมาณ
เนี่ย
6 ถึง 7 โมงครับ
ไอ้นี่จู่
นี่ดูอันนี้ดูป้ายใหม่ก่อนอันนี้ป้ายข้างนะครับผม1 2 3นะ
หนึ่งปีแรก
เจ๊นะครับ
นี่
โอ้ย
อันนี้1 2 3
ไม่ครบไปดิขาดปี5ดิ
มาร้อนๆเลยครับยังหนึบอยู่เลยครับ
4
ยังหนึบๆเลยครับ
1 2 3 4นี่
เอาละห้าหายไปไหนวะ
โอ้
เฮ้ยทำไมมันพอดีเลยอะ
สวย
วัดกันไว้เลย
จะวัดมาเลย
เหมือนวัดมาเลย
ไม่วัดก็โรงเรียนแล้วนะ
<laughs> เนี่ยฝากด้วยครับผมอันนี้ ยังเป็นป้ายรวมปีนะครับ ป้ายปี5เดี๋ยวจะให้ดูนี่นะเอเนี่ย
เดี๋ยวพี่
แอดมินพลังธรรมชาตินะครับผมนะ จัดได้นะนัมเบอร์พลังธรรมชาตินี่เสื้อก็สวยนะดูเสื้อ
ไม่สุภาพขออภัยด้วยนะครับ
นี่อันนี้บอสดูบอสแต่งตัว <laughs> ดูร่อง
ของผมลูกทุ่งครับลูกทุ่งครับ เป็นประธานที่จับต้องหาตัวง่ายครับ
นี่ นะร้านก็อยู่ที่
เดี๋ยวดึงบนเขาเน้นล่างก่อน
ร้านอยู่ที่
แม่กลองครับบางแสม
บางแสม
เป็นกันเองครับโทรนัดล่วงหน้า
โทรนัดล่วงหน้า นะ
เพราะทำหลายอาชีพ
ครับทักทายไปที่ร้านได้นะครับผมที่บางแสม
ไม่ยิงครับไม่ยิง
ยังไม่ยิง
ไม่คุยกับใคร
ไม่คุย ลองแล้ว
ไปช่วยไว้ช่วย เกาะกระแส
สาวน้อยไปไหนมาคะ
แต่ อยากดังอ่ะ
เอาบางปอน
เฮ้ยเขาเปิดให้เข้าได้
เอาถือด้วย
ไปช่วยเราอัดข้างใน
เอานี่เอาถือ
พี่เสียน่าจะห่างไปนะ
เออนี่
ฮะ
ถือไว้
ได้ไหมพี่เอ๋
นี่
ไอตัวเจาะอะไร
ใช่ครับยัดเจาะเพิ่มก็ได้
อ๋อไม่ได้เพิ่มนี่มาตาไก่
เฮ้ยจะเพิ่มตะไคร้
ตาเป็ดก็กลับไปแล้วด้วยกลับไปทำปลาดุกแล้ว
เออแต่เฟดกลับแล้วเมื่อกี้
เอาถือช่วยพ่อโฆษณา
พี่มิตรส่งมาเดี๋ยวผมแทงให้
ตะไคร้เอาตะไคร้ข้างล่าง
อันเนี้ย
ไม่ติดนะ
ไม่มี
เจาะ
พี่มิตรส่งมาตายให้ผม แล้วพี่มิตรเอาอันไหน
อันไม่ใช่พี่มิตรนี่พี่เอ
เอาพี่เอ๋
<laughs>
เดี๋ยวจะขึ้นอีกหน่อยพี่เอ๋เอาอีกอันกันได้จริงๆแป๊บ
นี่บอสเข้าอันนี้ก็ได้บอส
นี่
นี่เข้านี้อันนั้นสูงไป
ฮะ
สูงไป
ล้างได้นะพี่เอ๋มันได้ตึงได้ตึงเอาเลย
เวรแล้วเราไม่ติด
ได้ไหม
ไล่กลางไปบอส
อ๋อเทปทางเขาเยอะดิ
ใช่
อันนี้พนักก็เยอะ
ตัดได้ อันไหนนั่นตัดเลย
ผมมันดึงได้
พี่เอ๋รวมๆไว้ก่อนนะรวมๆยังไม่ต้องดึงสุดนะ
รวมมาก่อน อ่ะ
มันก่อนรวม
อะไรพี่เอรวมละ
ยังไม่ยังครับ
<laughs> นึกว่ารวม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำเบาไหม
นึกว่ารวมไปแล้ว
ใช่ไหม
ขึ้นบนใช้ได้แล้วตอนนี้
ต้องมองมันตึงแล้ว
เอาดึงตะมิดดึงเลย
เอ้าแล้วปากกาหายไปไหนอะ
ไม่รู้
เอางานเข้าแล้ว
ช่างลืมตะไคร้เลย
ไงดีวะเนี่ย
เจาะไว้
เจาะเวิร์กไปฮะ เจาะต้องเจาะแบบทู่ๆอ่ะอย่าเจาะบาดพี่ ก็ได้อยู่นะ
ปากกา
ผมปากการ้อนๆเผาไฟ
ไม่ต้องร้อน ปากกาเผาไฟก็หัวหมดเลย
นี่นะฮะนี่เป็นแผ่นแจกนะครับผมปี5นี่เป็นไงสีสัน นี่
ทำมากี่อัน
จะชูชาตินะ
แล้วเลือกกี่อัน
ปี4ปี1ปี2ปี3ปี4นะครับผมอันนี้รวม4ไปเลยนะ ปี5นะครับผม
ไม่รู้ได้ไปเมื่อกี้นะ
นะ ตัวหนังสือจะคงเดิมแต่พื้นหลังนี้จะเปลี่ยนเป็น สีอื่นนะครับผมนะ
เนี่ย
พี่น้องท่านใดสนใจ
ผมได้แผ่นแจกมาแผ่นนะ
<laughs>
โอ้นี่ของผม
นะพี่น้องสนใจทักได้นะครับผม
ยังไว้
นะ ที่แอดมินสามช่าทุกท่านนะครับผมนะทักได้นะครับผม
ตกหล่นนะผมเดินไปใส่รถเอง
มาเดี๋ยวเรามาดูพิมิตนี่ดีป้ายปี5ครับผม นี่ยังไงนี่ ประธานมิตรนะครับผมจัดนี่
แอดครับแอด
สวยไหมนะครับผม ปี5นะครับ
เอาไม้แล้ว อันนี้ตัดเลยนะ
ตัดเลยบอส
เนี่ยฝีมือโดยบอสพลังธรรมชาตินะครับผม นะ
โอ้โห
โอ้ยอาพีมิดขาดไปแล้ว
พี่มิตร สั่งใหม่แผ่นเถอะ
เอามาช่วยขึ้น
เข้าแล้วเหรอ
นี่ครับป้ายปี5โอ้โหเป็นไง สวยงาม สีลุงครับสีลุง
ตามท้องเรื่อง
ปีนี้ ป้ายแรกครับผมป้ายแรกของปีนี้นะครับ สั่งทำโดย ประธานมิตรนะครับผม มิตรสามช่าหาเพื่อนฮะ
พี่มิกขอเคเบิลไทยอันนึง อยู่ไหนอ๋ออยู่นี่
คลังแกจะอยู
สั้นเหรอ่
ตรงไอ้นี่ฮะ
ผมบอกให้สั่ง 6 นิ้วมา
ปั๊มเชลสแมดำอ่ะขาออกกรุงเทพนะ อยากได้สติกเกอร์ไปดักรอแกได้ครับผมตรงนั้นเลย
บอกข้างหลัง บอกข้างหน้า
ไปรอได้นะครับผมพรุ่งนี้
แต่พรุ่งนี้พี่มิตรเอาอีกทางนึง
ไปไหนพรุ่งนี้ทำงานที่ไหนพรุ่งนี้ไปไหน
พี่
พรุ่งนี้เส้นไหน
ห้าครับ
สาย4สาย5นะครับผมพี่น้องท่านใดเจอโบกได้นะครับผมปี5นะฮะ นี่มีเป็นเขารุดนะครับผม
อะไรคือขนุน
นะ ของผมก็โบกได้นะพรุ่งนี้ผมก็มีอยู่ประมาณ2 เมตรนะพรุ่งนี้ ของผมก็เทเลอร์นะครับ
บอกพิกัดด้วยบอกพิกัดด้วย
เอา
<laughs> บอกพิกัดไม่ได้ <laughs> จะหมดเร็ว
ดักเลยละ
<laughs> นี่นะ โอ้ดู เนี่ยป้ายแรกของปีนี้นะครับปี5นะครับผมป้ายแรกของพี่มิตรนะ นี่จัดทำโดยบอสพลังธรรมชาตินะครับผมประธานพลังธรรมชาตินะ นี่ช่วยกันทำนะครับผมแอดมินพลังธรรมชาติพี่เอ
ลองนี้
กับสามช่าช่วยกันทำนะ
ครับครับพี่น้องเลยครับ
ขอบคุณมากเลย ครับ
แก้วแก้ว
แก้วแก้ว
แก้ว ค่อยเดี๋ยว ตัดขาดเดี๋ยวเขาได้ตัดใหม่
<laughs>
โอ้ยตัวนี้ทนนะได้เกือบปีนะ ตัดหนวดปะเนี่ยพี่วิกไอพี่
เอาอีกดิ
โอ้โหนี่
นี่บอส
ปลายข้างอะ
ตัด เออ
มี
มันตึงแล้วแบบเอาเลย
บอลถือตึงๆนี่ลูก พี่มิตรถือหน่อย นี่ นี่ดู ปลายปี5นะครับผมนะ ฝากด้วยครับพี่น้องสามช่าทุกท่านนะครับผมนะ
อีก8
ปี5ของทีมงานสามช่านะครับสั่งทำได้ดีกับพี่มิตรแล้วก็ผมแล้วก็แอดมินทุกท่านนะครับผมนะ
พี่มิตรวิ่งกลับไปพรุ่งนี้มาทำใหม่ได้
add เฟซ add ไลน์มา add เฟซมาได้นะครับผมหรือพี่น้องท่านใดที่สนใจที่จะเข้าทีมงาน สามช่านะครับผม
ไม่เป็นไรช่วงนี้ยังอยู่ในประกันเกมอยู่
add เฟซไปได้ที่ Facebook ทีมงานสามช่าหาเพื่อนไม่ได้หาเรื่องนะครับผมนะฮะตอบคำถามกันแล้วก็เข้าไปได้เลยนะครับผม โอเคครับขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณพี่เอขอบคุณเจ๊ครับผม
สวัสดีคร
ขอบคุณพี่
ับ
ครับผม
สวัสดีครับ <laughs> จับกล้องมือ <laughs> กล้องอย่าล่วง
นั่นแหละ